สวัสดีค่ะทุกคนนนวันนี้มาพบกับ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือมีหนังสือดีๆมาแนะนำอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือที่เหมาะกับนักลงทุนมือใหม่มากๆเลย นั่นก็คือคู่มือเริ่มต้นเทรดทองคำฉบับมือใหม่ The Gold Trading Guide for Beginners เขียนโดยคุณศักดิ์ชัย จันทร์พร้อมสุขค่ะ หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้มือใหม่เข้าใจโลกของการเทรดทองคำได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอ่านกราฟแท่งเทียน การใช้เครื่องมือต่างๆ หรือแม้แต่การจัดการความเสี่ยง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเทรดค่ะ ทำไม Admin Ploy ถึงเลือกหนังสือเล่มนี้นะเหรอ เพราะว่า Admin Ploy อยากชวนทุกคนมาเริ่มต้นลงทุนในทองคำอย่างถูกวิธีไงคะอะอะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะ Admin Ploy ไม่ได้จะมานั่งอ่านหนังสือให้ฟังเฉยๆ วันนี้เรามีสถานการณ์จำลองสนุกๆมาให้ดูกันด้วยค่ะ ไปชมกันเลย ฉากห้องนั่งเล่น Admin Ploy นั่งหน้าคอมพิวเตอร์ สีหน้าเคร่งเครียด Admin Ploy พึมพำ กราฟมันขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้จะเข้าซื้อตอนไหนดีเนี่ยติดดอยแน่ๆเลย มีเสียงเคาะประตู เพื่อนพลอยทำอะไรอยู่ทำไมหน้าเครียดขนาดนั้น Admin Ploy กำลังเทรดทองคำอยู่เนี่ยสิ แต่ดูทรงแล้วน่าจะเจ๊ง เพื่อนใจเย็นก่อนก่อน พลอยได้ศึกษาเรื่องกราฟ เรื่องเครื่องมือต่างๆ ดีแล้วเหรอ แล้ววางแผนการเทรดไว้หรือยัง Admin Ploy ก็อ่านอ่านมาบ้าง แต่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เพื่อน งั้นพลอยต้องอ่านหนังสือเล่มนี้เลย คู่มือเริ่มต้นเทรดทองคำฉบับมือใหม่ เล่มนี้จะช่วยให้พลอยเข้าใจพื้นฐานการเทรดทองคำได้ง่ายขึ้น แถมยังมีกลยุทธ์ต่างๆ ให้เอาไปปรับใช้ได้ด้วยนะ Admin Ploy จริงเหรอ น่าสนใจจัง เพื่อนที่สำคัญคือหนังสือเล่มนี้เน้นเรื่องการจัดการความเสี่ยงด้วยนะ เพราะการเทรดมีความเสี่ยงเสมอ ถ้าเราไม่รู้จักป้องกันตัวเอง ก็อาจจะหมดตัวได้ง่ายๆเลยนะ Admin Ploy ขอบคุณมากเลยนะเพื่อน เดี๋ยวพลอยจะลองไปหามาอ่านดู ตัดภาพกลับมาที่ Admin Ploy เห็นไหมคะทุกคน การเทรดทองคำไม่ใช่แค่การซื้อซื้อขายขายอย่างเดียวนะคะ เราต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ อย่างรอบด้านด้วย ซึ่งหนังสือคู่มือเริ่มต้นเทรดทองคำฉบับมือใหม่เล่มนี้ จะช่วยให้เราเริ่มต้นได้อย่างถูกวิธีค่ะ หนังสือเล่มนี้สรุปเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับการเทรดทองคำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกราฟแท่งเทียน เครื่องมือ indicator กลยุทธ์การเทรด และการจัดการความเสี่ยง ที่สำคัญคือหนังสือเล่มนี้สอนให้เรารู้จักตัวเอง รู้จักนิสัยการลงทุนของตัวเอง และวางแผนการเทรดให้สอดคล้องกับเป้าหมายของเราด้วยค่ะ Admin Ploy ชอบที่หนังสือเล่มนี้เน้นเรื่องการจัดการความเสี่ยงมากๆ เพราะ Admin Ploy ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเทรดเลยค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักป้องกันตัวเอง เราก็อาจจะสูญเสียเงินทุนทั้งหมดได้ง่ายๆเลย แต่ถ้าถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบไหม Admin Ploy ว่าในส่วนของกลยุทธ์การเทรดยังมีรายละเอียดที่สามารถลงลึกได้มากกว่านี้อีกนิดหน่อยค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนที่สนใจการเทรดทองคำ โดยเฉพาะมือใหม่ที่ยังไม่มีพื้นฐาน หรือคนที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนในทองคำอย่างถูกวิธี Admin Ploy ให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ สี่ เต็ม ห้า ดาวไปเลยค่ะ หักไป หนึ่ง ดาว เพราะอยากให้ลงรายละเอียดในส่วนของกลยุทธ์มากกว่านี้อีกนิดนึง สรุปแล้วคู่มือเริ่มต้นเทรดทองคำฉบับมือใหม่ เป็นหนังสือที่ช่วยให้เราเข้าใจโลกของการเทรดทองคำได้ง่ายขึ้น และเริ่มต้นลงทุนอย่างถูกวิธีค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาอ่านกันดูนะคะ สุดท้ายนี้ Admin Ploy อยากถามทุกคนว่าเคยเทรดทองคำกันบ้างไหมคะ มีประสบการณ์อะไรอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังบ้าง หรือมีหนังสือเล่มไหนที่อยากแนะนำให้ Admin Ploy อ่านบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของ Admin Ploy ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวหนังสือดีๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ ลิงก์สั่งซื้อหนังสืออยู่ใน description นะคะ